สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 29 มีนาคม 2568 ครับ คลิปนี้ครับจะโทรหาแม่สระบุรีครับผมเนาะก่อนโทรหาแม่สระบุรีครับผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะเพื่อ FC ทางช่องครับผมสนใจครับผมที่ดินที่สวยนะครับ ที่นี้นะครับผมเนาะเป็นของเดือนสกาวนะครับผม เพิ่นว่าอยากขายครับผมเนาะก็เลยมาโฆษณาให้เพิ่นแน่ครับผมนี่ครับ ที่แปลงนี้นะครับประมาณ1ไร่ครับผมเนาะประมาณ1ไร่ครับ นี่ครับ นี่ครับผมเนาะฝั่งนี้นะครับทางใหญ่ครับผมเนาะ ติดธกสนะครับนี่ครับประมาณ จากทางใหญ่มาประมาณ50เมตรหรือว่าบ่เกินครับผมเนาะไม่เกิน100เมตรนะครับผมนี่ครับ ฝั่งนี้ก็ธกสครับแล้วก็ติดถนน อุดรสกลครับผมเนาะนี่ครับ เผื่อมี FC ท่านใดสนใจครับผมเนาะต้องการซื้อที่ครับนี่ครับ นี่ครับผมเนาะ จากรั้วนี้มาหา บ้านหลังนี้ครับผมนี่ครับ ถ้าใครสนใจครับผมเนาะนี่ครับ สามารถโทรมาได้นะครับที่เบอร์ 093 929 8978 นะครับ เบอร์แม่ครับผมเนาะหรือว่าเจแดงครับ แล้วก็ 062 983 6671 นะครับ หรือว่าโทรมาเบอร์ผมได้นะครับที่เบอร์ 065 241 7438 นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าที่แปลงนี้สวยงามมากครับผมเนาะ พอดีเดือนสกาวเพิ่นว่าอยากขายครับผม นี่ครับ ถ้าใครสนใจครับผมเนาะสามารถ โทรมาที่ 0652417438 นะครับ นี่ครับฝั่งนี้ธกสครับผมเนาะ นี่ครับติดถนน สกลอุดรนะครับ ว่าเป็นการเสียเวลาครับผมเนาะพา FC ทางช่องครับผม ไปโทรไปหาแม่สระบุรีดีกว่าครับ หลังจากที่ผมถ่ายทีให้ FC ทางช่องเบิ้งแล้วครับผมเนาะ คลิปนี้ครับจะโทรหาแม่สระบุรีนะครับ โทรหาแม่สระบุรีครับ ถ้าใครสนใจที่ครับผมเนาะสามารถโทรมาที่ 0652417438 นะครับ ส
จ้า
วัสดีครับผมแม่ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
พอดีเมื่อกี้นี้โทรศัพท์ล่วงแม่ <laughs>
ลูกอยู่ในรถหรือเปล่าลูก
ครับผมใช่ครับผมแม่ครับ
จ้า <laughs> มันไม่เป็นไรหรอกลูกธรรมดาลูก
อืมครับผมแม่ครับ
เริ่ม เริ่มเลยไหมคะ
เริ่มเลยครับผมแม่ครับ
จ้า วิ่ง5 กับ 0
วิ่ง5กับ0นะแม่เนาะ
จ้า
แล้วแม่ถามหน่อยที่สระบุรีเมื่อวานแผ่นดินไหวไหมครับผมแม่ครับ
อ๋อ เออแถว หนองแคค่ะลูกไหวนิดหน่อยค่ะลูกแต่ในเมืองสระบุรีไม่ไหวค่ะ
อ๋อ ครับผมเมื่อวานนี้ดูข่าวตึกถล่มครับผม
จ้า
ที่กรุงเทพโอ้โหผมว่า เกิดมาไม่เคยเจอแม่เนาะอย่างนี้เนาะ
จ้าเราเอาใจช่วยเขานะลูกให้เขาปลอดภัยนะลูกนะ
ครับผมใช่ครับ ครับผมแม่ใช่ครับ
จ้า เอาเราเริ่มเลยนะลูกนะ
เอาแล้วครับ ครับผมแม่ครับมาเลยครับ
วิ่ง5 กับ 0
วิ่งบน5กับ0แม่เนาะ
จ้า
5 กับ
เห็น แม่เห็นลูก FC เขาถามเลขติดบนลูก
ครับผมแม่ครับ
เอาไว้ลูก
เอาครับผมแม่ครับเอา
<laughs> เอา เขาขอมาเราก็ให้นะลูกเนาะ
<laughs> ครับผมแม่ครับ
จ้าเป็นแค่แนวทางนะลูกนะ
ครับผมใช่ครับ
890ลูก
เลขติดบน890ครับผมแม่ครับ
จ้า แม่จะวิ่ง0หรือวิ่ง5ดีนะลูกประหัส
ผมว่าศูนย์ดีกว่าแม่งวดนี้ชอบมากเลย
งั้นก็ได้ เอา0ก็เอา0
<laughs> เพราะว่าเมื่อวานนี้แม่ผมสรุปเด่นบนไปเด่นที่ศูนย์นะเมื่อวานเนี้ย
จ้าเอาจับคู่05
05ครับผมแม่ครับ
จ้าเอาหางเดียวไปเลยฟันธงไปเลย05
ครับผมแม่ครับ
จ้าถ้าใครชอบ85 95ก็จัดไปลูก
ครับผมแม่
อันนี้ส่วนตัวแม่ชอบ05นะคะ
มีชุดสามตัวไหมแม่
705ลูก
705ครับ
จ้า
อืมครับผมแม่ครับ
เอาหางเดียวไปเลยค่ะลูกถูกก็ถูกไปเลยลูก
แต่งวดนี้นะผมชอบมากเลย7007นี่แหละ
นะคะ
ครับผมใช่ใช่
จ้า งั้นก็เอาข้างล่างนะแม่มั่นใจนะข้างล่าง
ครับผมแม่ครับข้างล่างครับผมแม่ครับ
วิ่ง3ค่ะ5
เดี๋ยวครับ ล่างล่างสามกับห้าใช่ไหมแม่
จ้า แม่ชอบที่3
ล่าง สามกับห้าครับผมแม่ครับ
จ้าวงกลม3
วงกลมสามครับผมแม่ครับ
จ้า หลักหน่วยที่แม่ให้ไป3 5 7 8
หลักหน่วย3 3 5 7 8ใช่ครับผมแม่ครับคลิปแรกก็ให้มาอยู่
จ้ะ เลขติด4ตัว
ครับผม
ต้องเล่นติดในนี้นะลูกยังมีโอกาสถูกนะลูกนะ
ครับผม
ที่แม่บอกไปนะคะงวดที่ผ่านมามันได้9102
9 9012ครับ
เอ้ย 9012
9012ครับผมแม่ครับ
จากเข้าที่2นะคะ
ใช่ครับ
งวดนี้6 7 8 9
งวดนี้6 7 8 9ครับผมเนาะ
จ้า
แม่เอา
แม่ชอบ คะ
หลักร้อยบวกหนึ่งนะแม่เนาะ
จ้าเอาหลักร้อยบวก1นะคะ บวกหนึ่งทุกครั้งค่ะลูก
หลักร้อยก็คือห้าแม่เนาะบวกหนึ่งก็เป็นหกเจ็ดแปดเก้านะแม่เนาะนับไปสี่ตัวใช่ไหมครับ
นับไปสี่ตัวค่ะลูก
อืม
จ้ะ
ครับผมแม่ครับ
เราก็ ยังมีโอกาสถูกนะลูก ถ้าเราได้เลขวิ่งมาไม่ตรงกันเนี่ย <laughs> คือสวยนะลูก <laughs> อย่างคะ
ถ้าหกเจ็ดแปดเก้ามันหลุดได้ไหมนะผมว่าเอาศูนย์ใส่เลย06 07 08 09เนี่ยสวยมากนะ
นะคะงั้นก็จัดไปลูกแม่ก็ชอบสาม
<laughs>
<laughs> ถ้าใคร ชอบมาตัวหนึ่งเนี่ยเอามาใส่แค่สี่หางเอง จริงไหมคะลูก
ใช่ ใช่ครับผมแม่ครับ
อย่างงวดที่ผ่านมาแม่แค่ชอบแค่หางเดียวนะ ชอบสองอ่ะ
ใช่ครับแม่ครับ
แต่งวดเนี้ยแม่จะเน้นคือ7กับ9
งวดที่แล้วแม่ก็ให้อายุ63ล่างออก63บน
จ้า
<laughs>
เอาเลยของเก่าไปแล้วอย่าเพิ่งพูดถึงนะพูดของใหม่ก่อน
โอเคแม่ครับ
จ้า แม่ชอบ7กับ9ลูกที่เลขติดล่างนะคะ ลูกนะ
7กับ9ครับผมเนาะ
จ้าอย่าง6กับ8นี่เราก็อยากทิ้งเราก็ใส่นิดนึง แล้ว7กับ9นี่สมมติว่าเราซื้อ2ใบอย่างนี้ค่ะ อย่างหลัก6เราก็ซื้อใบหนึ่งหลัก8เราก็ซื้อใบหนึ่งอย่าง63 73 83 93อย่างนี้นะคะ
อืมครับผมแม่ครับใช่ครับ
จ้ะแม่ชอบ3นะคะ
ครับผมล่างเด่นที่สามรองห้าแม่เนาะ
จ้าแม่ก็ชอบ73กับ93
เจ็ดคลิปที่แล้วแม่ว่า75หรือเปล่า คลิปแรก
นั่นแหละตัวรองไง5นี่ไงแต่วันนี้วันฟันธงไงลูก
อ๋อ แม่ชอบ73กับ7กับ93ไหมเนาะ
จ้า
เจ็ด
วันนี้วันฟันธงค่ะลูก
สาม 73 93ครับผมแม่ครับ
วงเลข3นะคะ
ครับผมแม่ครับวงสามล่างครับ
จ้าฟันธง93
93ครับผมแม่ครับ
73คือตัวรองค่ะลูก
ครับผมแม่73ตัวรองครับผม
จ้าแล้วอีกสูตรหนึ่งอ่ะ3ตัวมา1ตัวหรือมา2ตัว มันได้2 3 4แม่ก็ต้องเลือก3
อืมครับผมแม่ครับ
มีหลายสูตรลูก <laughs> เอางวดนี้ก็เข้าบ่อยนะลูกเนี่ย2 3 4เนี่ยลูก
ใช่ครับผมแม่ครับ
เข้ายาวเนี่ยมันก็ชน3เนี่ยเห็นไหมลูก
ครับผม
มันไม่ตรง6 7 8 9เนี่ยฟันไปเลยโชะโชะเลยลูก งวดที่ผ่านมา3ที่พหัสน่ะ ที่ ฟันธงที่เลขล่างลูกพหัสได้3กับ8ใช่ไหมคะ
สามกับห้าห้าแม่เด่นล่างแถวนี้
งวดที่ผ่านมาใช่ไหมลูก
ใช่ใช่สรุปผมสรุปล่างเด่นสามรองห้าครับงวดที่แล้ว
อ๋อเนี่ยก็เลขไม่ตรงแม่ก็โง่จังเลย <laughs> แม่ก็ ถ้าใครชอบ1ที่ฟันธงของลูกพหัสเนี่ยก็เอามาใส่เลย61 71 81 91นะคะ
ครับผมแม่ครับ
ถ้าใครชอบ0ก็เอามาใส่60 70 80 90
ครับ
ก็มีโอกาสถูกค่ะลูก
ใช่ครับผมแม่ครับ แต่แม่
วันนี้ลูกพหัสได้เลขอะไรคะ
แต่
สรุป
สรุปใช่ไหมยังไม่สรุปเลยแม่ตอนนี้นะสรุปแค่เด่นบนเด่นล่างเฉยๆครับ
อ๋อล่างได้อะไรคะ
ล่างได้เด่นหนึ่งรองศูนย์แม่
จ้าเนี่ยเอาไปใส่6 7 8 9ค่ะลูก
บนเด่นศูนย์รองเจ็ดครับผมสรุปได้
จ้าเนี่ยเอามาใส่6 7 8 9นะคะลูกนะ
ครับผมแม่ครับ
ถูกแน่นอนแต่แม่ชอบ3ของแม่นะลูก <laughs> จ้า
<laughs> ครับ
สูตรของแม่2 3 4เนี่ยก็เข้าดี
ครับผมแม่
จ้ะแต่มันทำยาก
อ๋อครับผม
เลย ไม่บอกสูตรนะคะมันทำยากแต่เข้ายาวค่ะลูก
ครับผมแม่ครับ
แล้วมาตรงสูตร3กับ5เนี่ยแม่ก็เลยเลือก3นะคะลูกนะ
ครับผมแม่ครับ
แล้วแต่ดวงนะลูกนะ
แม่อย่าลืมนะครับผมวันเมื่อวานใช่ไหมวันที่8ใช่ไหม
ค่ะ
วันแผ่นดินไหวไงอย่าลืมนะ28
โส
<laughs> อย่าลืมนะ 28
จ้าเล่นเล่นไปเลยค่ะเดี๋ยวเนี่ยให้เล่น6 7 8 9ไว้ค่ะลูก
ครับผมแม่ครับ
จ้าแม่ก็เล่น3เยอะๆหน่อยนี้แหละ
ครับผมแม่
6 3 7 3 8 3 9 3
แต่แม่ฟันที่ล่างฟันที่73กับ93แม่น้องเด่นที่93เนาะ
จ้า จ้า
อ๋อ
7นี้ก็ไม่มานานแล้วนะคะลูกนะ
ใช่ครับผมแม่ครับเจ็ดล่างไม่มานานแล้วครับ
จ้า
ครับผมแม่ครับ
งั้นขอให้ลูกทุกคนโชคดีนะคะ
ครับขอบคุณแม่มากครับผมครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับผมครับ กันนี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมโทรคุยกับแม่สระบุรีครับผมเมื่อวานนี้ครับผม เห็นข่าวแผ่นดินไหวประมาณบ่ายโมงกว่าครับผมเนาะตกใจมากครับผม เมื่อวานนี้ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียครับผมเนาะกะ ทุกอย่างครับผมไม่มีใครอยากให้เกิดครับแต่ว่าเป็นภัยพิบัติธรรมชาติครับผมเนาะ <coughs> เดี๋ยวตัวเลขผมขึ้นหน้าจอ ให้ FC ทางช่องครับผมเนาะของแม่สระบุรีครับฟันธงโค้งสุดท้ายนะครับ บนครับเด่นที่ 5 รอง 0 ครับ บนครับเด่นที่ 5 รอง 0 ครับผมเนาะจับคู่ครับ 05 เม็ดเดียวครับ ชุด 2 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวครับ 705 ครับ ตัวเดียวเน้นๆนะครับ ส่วนล่างครับ เด่นที่ 3 รอง 5 ครับ ล่างเด่นที่ 3 รอง 5 ครับ ล่างฟันธงให้ 2 คู่ครับ 73 93 ครับ 73 93 นะครับ เน้นที่ 93 ล่างครับ 05 บนครับ ชุด 3 ตัวเม็ดเดียวครับ 705 ครับผมเนาะ แม่ว่าครับงวดนี้มั่นใจมากครับผมเนาะ นี่ครับ แม่ว่างวดนี้มั่นใจมากนะครับ แม่สระบุรีนะครับกับสุดท้ายนี้ครับกับขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับ ถ้าชอบครับ ฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ครับ สวัสดีครับ